สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวน Miracle จริงๆเนี่ย คลิปนี้ทำออกมาค่อนข้างช้านะคะ เพราะกิจกรรมมา สิบเอ็ดโมงแล้ว ปาทำคลิปไปคลิปนี้อาจจะลงตอนทุ่มหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย ก็คลิปนี้นะคะจะมารีวิวกิจกรรมให้ดูนะคะ อาจจะมีแบบว่า เขาแจกกันสุ่มฟรงสุ่มฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราการเยอะๆด้วยนะคะ และพิเศษนะคะจะมีเป็น skin ทูเลนนะคะ ระดับ Miracle มาสวยมากแล้วก็วูคองนะคะวูคอง Miracle ปะ วูคองขายรอบที่แล้วประมาณแปดร้อยเก้าสิบนะคะ เออ แล้วที่เหลือก็จะเป็น skin บิจานนะคะ เป็น ultimate ลอเรียลอ่ะ ไวโอวิไวโอมีลอเรียลไวโอคือใครจะเก็บก็รีบเก็บนะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ถ้าชี้ limited เขียวก็คือ buff มาขาย skin หรือเปล่า ที่เหลือจะเป็น limited เขียวหมดเลยนะคะ จะมีเป็นป้ายประกาศลิงก์ด้วย มีรูปโปรไฟล์ มีท่าตรงท่าเต้นนะคะ ก็คือเก็บสะสมเปลวไฟนะคะ รอบนี้เรายังไม่มี skin ที่เรายังขาดก็เยอะอยู่ เออ มาทุกคนก็คือ ทูเลนนะคะใช้ ห้าสิบ ชิ้น โอ้โห จะบ้าตาย คือเราได้คำนวณราคามาแล้วแหละ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีคุยกันราคากันเล็กๆน้อยๆนะคะ เออ แล้วก็ทาชิใช้ ยี่สิบ ชิ้นเนาะ ป้ายประกาศใช้ สิบ อ่ะ ที่เหลือ สิบ สิบ ก็ได้ ได้อยู่แหละ ไม่รู้ว่าจะออกยากไหมนะ มีงบอยู่ สองสามสอง นะคะทุกคน เออ อ่ะ เดี๋ยวเรากดมาตรงรูปรถเข็นนะคะ สำหรับใครที่จะสุ่มนะคะ อย่าลืมมารับตรงนี้นะคะ จะเป็น login นะคะ รับถุงมือ คือเราต้องใช้ถุงมือในการสุ่ม เราคิดว่ารูปมันไม่ค่อยเหมือนถุงมือเท่าไหร่ มันเหมือนแบบ รูปสี่เหลี่ยมคิวบิกลูกเต๋าอะไรเงี้ย เออ ก็มารับได้นะคะ ตั้งแต่วัน <laughs> วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ห้านะคะ เออ ลืมดูเลยว่ากิจกรรมมันถึงวันไหนวะ อ่า เดี๋ยวเรามากดซื้อตรง item ตรงนี้นะคะ แพ็คลดราคา ซึ่ง จำกัด ไอ ดี ละกี่ชิ้นแวะ ไอ ดี ละ สามชิ้นนะคะ เออ อ่ะกดซื้อไปเลย สามชิ้นนะมา ลุ้นๆกัน มี เจ็ดสิบห้า ชิ้นนะคะ คือเราไม่รู้ว่าจะออกไหม คืองบ สองร้อย ปองหมดก็คือหมดนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ เจ็ดสิบเก้า ชิ้นนะคะ ทุกคนที่จะสุ่มอ๋อกิจกรรมวงแหวนเวทนี้นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ จนถึงวันที่ สี่ เดือนสี่ นะคะ ทุกคนจริงๆก็ เลยได้แหละ ถึงวันที่ ห้า ก่อน สิบเอ็ดโมงนั่นแหละทุกคน เปอร์เซ็นต์เปลวไฟออกเยอะมาก คือเรายังงงอยู่เลยว่า อุ๊ย ทำไมมันออกเยอะขนาดนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์เปลวไฟนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสองสอง นะคะ ทุกคน คือภาวนาแล้วแหละว่า เจ็ดสิบเก้า ชิ้นนี้จะได้เป็น skin ทาชิหรือ skin Miracle นะคะ ทุกคน ภาวนาด้วย เปอร์เซ็นต์ออกเยอะมาก มา เดี๋ยวสุ่มให้ดูเลย จะบ้าตาย เออ ลุ้นๆ จะได้เป็นตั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 นเฮ้ย เฮ้ย อะไรใหม่ๆทุกคน เฮ้ย คือแบบ เฮ้ย ออกเฉย เฮ้ย คือแบบ ไม่เคยอยู่ในจุดนี้นะคะ ที่สุ่มแล้วจะออก จริงๆเนี่ยตั้งใจว่าจะเก็บแลกนะคะ เอ้ย คือคุ้มแล้วเนี่ย ทาชิออกนะคะ เออ มา แล้วยังขาดอีก อีกเท่าไหร่วะ สี่สิบหก ชิ้นนะคะ ที่เราจะแลก ลิงกับทูเลน เออ ไป หมุนไป ขอยันแน่นๆ เฮ้ย ทำไมทุกคนเรา คือเราดวงดีปะ เออ ลุ้นๆ อืม นี่ ไฟมันออกมาทีละสี่ ทีละห้านะคะ เออ ไป หมุนยาวๆ คือแบบ มันไม่มีไฟแบบออกสองชิ้นอะไรอย่างงี้บ้างหรอ อ่ะ ไม่มี จบหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ หมดคูปองงบหมดพอดี ปึ๊บ หมุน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  หมุนไป ก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะคะ สรุปก็คือ เจ็ดสิบเก้า ประมาณ แปดสิบ ชิ้นอะได้มาหนึ่ง skin แล้วก็ แปดสิบ ชิ้นนะคะ ได้มาหนึ่ง skin แล้วก็ ได้เหรียญเนี่ยนะคะมา สิบห้า ชิ้น ซึ่งแลกอะไรได้บ้าง ยังแลกอะไรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอเก็บเงินแล้วก็จะเติมสุ่มเอาไว้แลกเนาะ หรือควรแลกไปเลยดีวะ เออ คิดอยู่นะคะ เดี๋ยว ไว้เราค่อยแลกทีหลังละกัน เดี๋ยวเราขอกลับไปคิดก่อน เดี๋ยวขอสรุปราคาเลยนะคะ วงแหวนเวทนี้ก็คือไม่คิดว่าเราจะได้ skin อะ เออ พูดแค่นี้แหละ อะไรที่คาดไม่ถึงก็จะคิดถึงนะคะ เออ สำหรับราคา skin Miracle นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะคะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เนาะ แล้วก็สำหรับราคา skin พวก ทาชินะคะ ทาชิจะอยู่ที่ หกร้อย ปองนะคะ แล้วก็สำหรับราคา ultimate นะคะ เราจะให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นเทคพิมพ์ให้นะคะ สำหรับบางคนที่เขาไม่อยากฟังเรานะ คลิปนี้ถ้าถามเรานะคะว่าคุ้มไหม คือเราก็คุ้มแหละ เพราะว่าเราได้เป็น skin ถาวรมา ซึ่งเปอร์เซ็นต์ skin ถาวรเนี่ย เมื่อกี้แอบดูนะคะ ออกแค่นิดเดียวเอง มีแค่นิดเดียวเองขอดู เปอร์เซ็นต์ skin ถาวรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ซึ่งเราก็ดวงดีแหละ ถ้าเป็นพวก skin อ่า Miracle นะคะ วูคองทูเลนเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ไม่เกินนี้แน่นอน แล้วก็สำหรับ skill ultimate นะคะ skin ultimate จะมีบิจานลอเลียวไวโอเลตนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ถัดมาจะเป็นพวก limited ส้มนะคะ ทาชิ อ้อยยอลอเลียวนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ปองไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งทุกคนเราสุ่มไปเมื่อกี้หลายรอบมาก มันไม่มีแบบว่าออกทีละ ห้าชิ้นทีละสองชิ้นก็คือออกมา หนึ่ง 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 หมดเลยนะคะ ราคาก็อาจจะแรงนิดนึงทุกคนแต่ skin สวยจริงต้องให้อ่ะ เออใครชอบก็คือ รีบเก็บรีบทุบแหละทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด เปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ